โควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับเราก็มองมันในฐานะโรคระบาดเป็นหลักเนาะพอมองเรื่องโรคระบาดมันก็กระทบกับทุกคนเป็นภัยคุกคามเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ที่เกิดจากโรคชีวิตความเป็นอยู่ที่จะมีความสุขและมีสุขภาพดีได้เนี่ยมันก็ต้องการอาหารเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันกระทบอีกอย่างหนึ่งคือผู้คนเนี่ยเข้าไม่ถึงอาหาร ในระดับพื้นฐานก็คือไม่มีที่จะซื้อแต่อีกระดับหนึ่งคือไม่มีเงินจะซื้อพอยิ่งตกงานเนี่ยก็คือกลายเป็นเรื่องใหญ่มากเลยเงินที่มีอยู่น้อยนิดเนี่ยจะทำยังไงถึงจะดำรงชีวิตอยู่รอดต่อไปได้ในช่วงเวลานี้ รถพุ่มพวงเนี่ยเป็นเรื่องที่มันผุดขึ้นมาในสถานการณ์นี้เนี่ยปกติเราก็จะเห็นรถพุ่มพวงเนี่ยวิ่งกันทั่วกรุงเทพอยู่แล้วนะครับแต่เราไม่เคยสังเกตเห็นว่าเขาเนี่ยมีความสำคัญยังไงรถพุ่มพวงเนี่ยมันเกิดขึ้นและเติบโตขึ้นกับการพัฒนาของเมืองอย่างเช่นหมู่บ้านจัดสรรที่ไปตั้งอยู่ในที่ห่างไกลเนี่ยทำให้การขนส่งอาหารจากตลาดไปสู่จุดนั้นเนี่ยมันมีปัญหาแล้วก็รถพุ่มพวงเนี่ยเข้ามาเพื่อแก้ปัญหานั้นให้กับคนที่อยู่ห่างไกลแล้วก็ใช้นวัตกรรมคือการบรรจุอาหารเป็นพุ่มเป็นพวงก็เลยเรียกกันว่ารถพุ่มพวงเนี่ยครับ จุดแข็งของระบบนี้คือมันกระจายไปทุกที่ตอบรับความสามารถในการซื้อของคนทุกกลุ่มมีเงินสิบบาทหรือยี่สิบบาทสำหรับวันนี้เขาก็อาจจะซื้อผักสักกำไข่สักสองฟองแล้วก็ผัดทำกับข้าวกินกันทั้งบ้านได้หรือบางคนอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยมีเงินหลายร้อยเนี่ยก็อาจจะซื้อของดีๆรถพุ่มพวงเนี่ยเป็นกลไกที่ไม่เป็นทางการที่ทำให้อาหารถูกส่งจากตลาดใหญ่ไปสู่ทุกบ้านซึ่งเรามักจะมองอะไรแบบนี้ว่าไม่เป็นระเบียบแต่จริงๆแล้วเนี่ยพอเข้าไปทำความเข้าใจจะพบว่าเขามีความเป็นระบบอยู่ระดับหนึ่งเขามีเส้นทางที่ชัดเจนมีจุดจอดที่ชัดเจนมีเวลาจอดที่ชัดเจนและมีกลุ่มลูกค้าประจำในความมีระบบเนี่ยมันเป็นโอกาสที่เราจะเข้าไปสร้างระบบที่มันปลอดภัยได้นะครับอย่างเช่นช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีโอกาสได้เริ่มทำงานกับตลาดสี่มุมเมืองเขาก็มีการทำเครือข่ายรถพุ่มพวงก็คือให้รถจำนวนหนึ่งเนี่ยมาลงทะเบียนกับเขาเพื่อจะได้รู้ว่ารถคันนี้วิ่งเส้นทางไหนเจ้าของเป็นใครจอดตรงไหนบ้างเนี่ยนะครับรถต่างๆเหล่านี้เขาก็เริ่มทำเขาใส่หน้ากากเขามีเจลล้างมือเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยต้องการการปรับตัวของทั้งรถเองแล้วก็สังคมเนี่ยจะต้องช่วยกันเพื่อจะทำให้ระบบอาหารนี้มันปลอดภัยรถพุ่มพวงจะกลายเป็นเครือข่ายที่คอยดูแล ทุกสุขของลูกค้าเช่น ฝากซื้อของได้ฝากทำธุระอย่างอื่นอย่างส่งของส่งไปรษณีย์อะไรหรือแม้แต่แค่พูดคุยอะครับของชุมชนที่เขาไปขายของในอีกทางหนึ่งก็คือว่าในความเป็นเมืองเนี่ยครับก็จะมีการเริ่มต้นคิดกันถึงเรื่องของการสร้างอาหารเองในเมืองอย่างการปลูกผักเลี้ยงไก่ในเมืองเนี่ยครับรถพุ่มพวงก็จะกลายเป็นโอกาสในการที่จะมีการแลกเปลี่ยนกันเขาอาจจะไปรับของจากบ้านนี้ไปขายให้อีกบ้านหนึ่งเพราะฉะนั้นมันเป็นระบบโลจิสติกแบบ บ้านๆนี่แหละที่จะช่วยให้เมืองเนี่ยมันสามารถอยู่รอดไปได้ สถานการณ์โควิดเนี่ยตั้งคำถามเราในเรื่องความมั่นคงหลายอย่างในสถานการณ์นี้มันพิสูจน์ว่าเรามีความมั่นคงทางสุขภาพที่จะรับกับสถานการณ์โรคระบาดแบบนี้ได้ แต่ที่จะ ต้องช่วยกันทำต่อไปก็คือเรื่องของความมั่นคง ทางอาหารและความมั่นคงที่เราจะอยู่รอดร่วมกันในด้านอื่นๆซึ่งตรงนี้เนี่ยจุดเริ่มต้นสำคัญที่เราจะต้องเรียนรู้จากครั้งนี้คือในบริบทของเมืองเนี่ยจะมีคนที่ไม่ได้มีเงินพอที่จะอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรแต่อยู่ตามหมู่บ้านเล็กๆอยู่ตามชุมชนแออัดต่างๆซึ่งจะถูกพัฒนาต่อไปมันมีความเป็นพหุสังคมคือสังคมที่จะต้องมีคนหลากหลายอยู่ร่วมกันถ้าเราเข้าใจตรงนี้เนี่ยเราจะเคารพกันและกันเคารพในคุณค่าของคนอื่นเมื่อเราเคารพกันเราเห็นคุณค่ากันเราก็จะมีความเอื้ออาทรกันเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะทำให้เราอยู่รอดได้ถ้าเราให้คนจนออกไปจากเมืองหมดเลยเนี่ยนะเราก็ไม่มีคนทำหน้าที่เหล่านั้นคนขับมอเตอร์ไซค์คนกวาดถนนคนที่มาทำหน้าที่รปภเมืองก็อยู่ไม่ได้ เมืองจะอยู่รอดได้นั่นคือเราจะต้องมีทุกคนอยู่ร่วมกันเราไม่ทิ้งใครเอาไว้ข้างหลัง นั่นเพราะว่าชีวิตเราเนี่ยมัน มันพึ่งพากันครับ